สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับโน้ตวรชัยคานะฮะวันนี้มากับรถยอดฮิต ยีราฟแคะ ที่วัยรุ่นเขาฮิตกันหลังถนนอะไรผมก็ไม่แน่ใจนะครับแต่คันนี้ของแต่งท่วมเลยนะครับไปดูกันครับวันนี้เป็น D-Max ปี 11จดทะเบียน2011สวยปี 11จดทะเบียน2012 2.5 ตัว Z นะครับ คันนี้สวยๆของแต่งเต็มลำครับไปดูรอบคันกัน คันนี้เป็นเกียร์ออโต้ เป็น open cab Hi-Rider แต่เขาแต่งเป็นตัวเตี้ยเขาเรียกว่าภาษาวัยรุ่นยีราฟแคะมากับล้อแม็ก RE 30ดูฮะ จัดทรงมาสวยๆจัดทรงมาหล่อๆ คันนี้ของแต่งเยอะนะเดี๋ยวผมพาไปดูนะครับไปทีละ step ภายนอกเนี่ยสวยเลย ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมอยู่แล้วฮะแบตวัยรุ่นเขาย้ายมาด้านหลังแล้วนะครับ ออกรถภายในเดือนกุมภานี้เดี๋ยวผมแถม แม็ก liner ให้นะครับแถม liner ให้นะครับ รอบคันมีกล้องหลังนะ มีกล้องหลังอันนี้ตรงรุ่นนะมาจากโรงงานนะครับ เดี๋ยวพาไปดูภายใน วัยรุ่นก็เรียกยีราฟแคะไม่รู้ว่ามีสโนไวท์หรือเปล่านะฮะแต่ยีราฟแคะเป็นแบบนี้ฮะภายในครับเป็นเบาะหนัง แคบเปิดได้พวงมาลัยเปลี่ยนมาใหม่ สวยว่า ซิงซิ่งเกียร์ออโต้ขับง่ายแม่บงแม่บ้านขับได้นี่พับได้นะแต่ผมอาจจะทำไม่เป็น นี่ ล็อกแล้วนะนี่คือล็อกแล้วนะโยกไม่ได้นะต้องงัดนะแต่นะ เป็นไงแต่ลม แต่เบนซ์เขาจะแต่เบนซ์ใช่ไหม เกียร์ออโต้มีจอ ไมล์203,000ห้องเครื่อง ของแต่งเขาก็เยอะดีนะ แต่รถสภาพเดิม ไม่ได้แบบ ไม่ได้แต่งเครื่องจ๋า คันนี้เขาเรียกตุกติกตุกติก นี่ ค่อนข้างที่จะซิ่งเลย เกียร์ออโต้แอบซิ่งนะ กองเห็ดใช่ไหมเรียกกองเห็ดนี่กองเห็ดอันนี้ถังอะไรนะ
ถังดักไอ
ถังดักไอนะฮะใคร ขับคันนี้ไม่ไอแน่นอนเพราะมีถังดักไว้แล้วไม่ไอแน่นอนครับ เป็นหวัดก็แค่จามเฉยๆแต่ไม่ไอนะครับแค่คนละแบบนะครับทุกอย่างเนียนกริบ เสียงเครื่องแน่นๆนะฮะท่อเสียงนุ่มๆ คันนี้ราคาเท่าไหร่นะ 469,000 บาทถ้าผมจำไม่ผิดนะ ใช่แหละ 469,000 บาทถ้าผิดพลาดเดี๋ยวผม ติดที่หัวไว้นะแต่ผมคิดว่าไม่พลาด คันนี้สวยนะใครอยากได้รถซิ่งแบบนี้แม่บ้านขับได้ ใครซื้อไปเนี่ย เมียขับได้เอางี้ดีกว่าเวลาเราขับไปไหนกินเหล้าเมียขับได้เพราะเกียร์ออโต้นะฮะรีบโทรมาครับ 0868899198 โน้ตยินดีรับใช้และให้บริการนะฮะวันนี้มาไปทีหลังเพราะลาไปก่อนเหมือนเดิมฮะสวัสดีครับ